ตีเข่าศอกกลับครับ
ไม่ใช่ครับผมกุ้งแอมซิดครับ
ผมป๊อปแอมซิดครับผม
พวกเราที่นี่มาร่วมรณรงค์กันต่อต้าน Corruption ครับ
ครับผม Corruption จะหมดจากบ้านเมือง
พร้อมแล้วหรือยัง
อ่ะ
One two three บ้านเมืองประเทศไทยวันนี้ พวกเราทุกคนที่นี่ต้องมีส่วนพิจารณา
อ่ะ
เพราะประเทศจะพัฒนาทุกๆคนต้องมาต่อต้าน Corruption
ด้วยกัน
Corruption เขาทำเพื่อหวังผลประโยชน์จะได้คุณได้โทษขอผลประโยชน์เข้าว่าโครงการจะดีจะเลวไม่ว่าต้องตอบได้ว่าตัวข้าได้อะไร
โอ้โหโกงกันอีกแล้ว ประจำ
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption ทำท่าด้วยกันครับ
พวกเราคนไทย
ไม่เอา Corruption อีกรอบ
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption อ่าดีครับ
พวกเราคนไทยไม่เอา Corruption
มีอยู่สองท่านี่ unlike แล้วก็นี่ไม่เอา Corruption
ที่นี่นักธุรกิจเยอะมากๆครับ
นักธุรกิจเยอะครับ
วันนี้
มาโดยเฉพาะอ่า
อ่าอ่า
อ่า
นักธุรกิจต้องตระหนักและคิดประเทศชาติชีวิตต้องการทุกท่านช่วยเหลือ
อ่ะช่วยกัน
นอกจากเราถูกอุดหนุนจุนเจือ เราต้องคิดเผื่อประเทศชาติได้อะไรเพราะหลายคนเขาทำเพื่อหวังผลประโยชน์จะให้คุณได้โทษของผลประโยชน์เข้าว่า
เอาอีกแล้ว
โครงการจะดีจะเลวไม่ว่าต้องตอบได้ว่าตัวข้าได้อะไร
เออครับเฮียครับ ผมขอ สองพัน ล้านได้ไหมครับโครงการนี้
เอาไปเลยครับ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
มันต้องอย่างนี้ ไม่เอา unlike unlike ครับพร้อมกันนะครับพวกเราคนไทย Unlike Corruption เฮ้พวกเราคนไทยไม่เอา Corruption
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption พวกเราคนไทยไม่เอา Corruption
เขาบอกเวลาการเปลี่ยนแปลงในประเทศเราเขาจะนึกถึงช่วง สิบสี่ ตุลา
สิบสี่ ตุลาใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับผม
สิบสี่ ตุลาเราทุกคนรู้ดี ประชาชนนั้นก็มีบทบทบทบาทหนักหนา
เฮ้
โอ้โหตุลาเราทุกคนรู้ดี ประชาชนนั้นมีบทบทบาทหนักหนาเอาปัจจุบันเราทุกคนรู้ดี ประชาชนต้องมีบทบาทหน่อยนะเอาช่วยกันให้ประเทศพัฒนา ขอเชิญท่านมาต้าน Corruption ด้วยกัน
ช่วยกันชาติ
ขอหน้าด้วยครับ
พวกเราคนไทยไม่เอา Corruption
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption
พวกเราคนไทย
ไม่เอา Corruption
อ่ะเดี๋ยวนี้
เราเป็นกลุ่มเยาวชนวัยรุ่น กลุ่มคนอินดี้
คุณเป็นอินดี้
ไม่เอา
คุณมีจุดยืนเหรอ
ใช่ครับผมมีจุดยืน
ถูกกระแสพัดพาใช่ไหม
แน่นอนครับ
อ่ะ
พวกเราเรามันคนอินดี้
ขอช่วยฟังทางนี้ช่วยฟังทางนี้หน่อยนะ
เอาฟังทางนี้หน่อย
จุดยืนไม่ถูกกระแสพัดพาแต่เป็นคนพิจารณาว่าคุณจะทำ
อะไร
กล้าคิดกล้าเห็นก็แตกต่างเขาต้องฟังเราบ้างอันนี้ก็ต้องเข้าใจ
อ่ะ
Corruption แต่มีผลงานเราจะให้ท่านผ่านละบ้านเมืองได้ยังไง
อย่างนี้มันไม่ยอมเราไม่ยอมเรามาต่อต้าน Corruption ด้วยกัน Unlike Corruption อ่า
พวกเราคนไทย
ไม่เอา Corruption
แรงแล้วใช่ไหมครับ
พวกเราคนไทย Unlike Corruption พวกเราคนไทยไม่เอา Corruption
วันนี้เราจึงมารวมตัวต่อสู้กับความชั่วพวกที่ชอบโกง
ระวังตัวนะครับ
ประเทศชาติเรายังไม่สูญสิ้นอย่ามัวนั่งนิ่งกันลุกขึ้นยืนแก้ปัญหา
ช่วยกันนะครับ
ทุกคนจึงต้องมีส่วนร่วม
ตั้งแต่คนดูดซ่วมคนนั่งในสภา
ยากดี
มีสุขหนักหนา
ลูกหลานยายตา Corruption ด้วยกันพวกเราคนไทย
Unlike Corruption เฮ้
พวกเราคนไทย
ไม่เอา Corruption
พวกพี่คนไทย
Unlike Corruption
ตรงนู้นคนไทย
ไม่เอา Corruption
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption เฮ้
พวกเราคนไทย
ไม่เอา Corruption โย่
พวกเราคนไทย
Unlike Corruption
แม้ว่าความจริงนะครับเราทราบดีว่าเป็นอย่างไรครับ แต่ในสังคมไทยของเรานี้นะครับ บางทีความจริงเนี่ยไม่ชนะเสมอไปนะครับ แต่มีคำพูดประโยคนึงครับที่ทำให้เราฟังแล้วรู้สึกว่าเรายังคงต้องศรัทธาในความดีงามครับ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับพูดประโยคนี้ครับว่า
ถ้าความดีแพ้ความชั่วเราต้องลาออกจากความเป็นคน
พอเราฟังปุ๊บเราต้องตัดสินใจครับว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องเชื่อและศรัทธาในคุณค่าของความดีงามครับและนี่คือเป็นที่มาของบทเพลงนี้ครับขอเสียงปรบมือเลยครับ
โอเล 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 โอในตอนนี้ทุกคนมีคำถามถามในใจของตนว่าอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อใครหนอ อยู่เพื่อตัวเองหรืออยู่เพื่อช่วยสังคมตอบตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้ขอทำความดีถ้าหากความดีจะแพ้ความชั่วจะทำอุดมการณ์เพื่อเป็นคนต่อไป ชูบิดูวา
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 ชูบิดูวา เอ้ เรามาเรามาทำเพื่อทุกคนเรามาเรามาพลิกฟื้นชุมชนเรามาเรามาทำเพื่อให้สังคม เป็นอุดมการณ์อารยะ อยู่เพื่ออุดมการณ์ อุดมการณ์อารยะ อยู่เพื่ออุดมการณ์ อุดมการณ์อารยะ อ้าว โซโล่
ปาลาปาปา
ปาลาปาปาปาลาปาปาปา ปาลาปาปาปาลาปาปาปาลาปาปาปา ปาลาดาดา ปาดิดาดา ปาดิดาดาดา บอกตัวเองให้ได้ว่าชีวิตนี้ขอทำความดีถ้าหากความดีจะแพ้ความชั่วจะทำอุดมการณ์เพื่อเป็นคน ต่อไป ชูบิดูวา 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 เรามาเรามาทำเพื่อทุกคนเรามาเรามาพลิกฟื้นชุมชนเรามาเรามาทำเพื่อให้สังคม เป็นอุดมการณ์อารยะ อยู่เพื่ออุดมการณ์ อุดมการณ์อารยะ อยู่เพื่ออุดมการณ์อุดมการณ์อารยะ อยู่เพื่ออุดมการณ์
เราอยากเห็นประเทศของเราครับ เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วครับ คนในประเทศเป็นคนที่มีจิตใจสูงครับ เป็นคนที่มีจิตใจอารยะครับ เป็นอุดมการณ์
อารยะ
ขอมือทุกท่านหน่อยครับ
เสียงปรบมือนะคะให้กับตัวแทนนะคะคนรุ่นใหม่นะคะ